สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Battle Cat นะครับท่านผู้ชม เริ่มเลย เอาด่านนี้เลเวลหนึ่ง ไม่แม่ได้แค่สิบตัว ปล่อยแม่ได้แค่สิบตัวเองเหรอ เริ่มเลย กำลังสู้กับเลด ปล่อยแมวไปก่อนหนึ่งตัว แมวน้ำเหรอ เจอตัวเร็วไปหน่อย โอ้ยบอสมาเร็วจัด เฮ้ยเร็วรีบเร็วเร็ว ยังไม่ตายอีก ไปแล้ว เราจะชนะแล้ว เย้ ชนะแล้ว ต่อไป เป็นเลเวลสอง ต้องไปเลือก เดี๋ยวออกไปก่อน โอเค เราจะมาเลือกกลุ่มนี้ ตอนนี้เรามีแมวตัวใหม่ เขาบอกว่าสามารถหยุดเลสได้แบบกระทันหัน โอเค เราไปเล่นเลย ดูสิ ซึ่งแมวที่เราบอกนั่นก็คือแอปเปิล เขาบอกว่าเป็นตัวที่สามารถหยุดเลสได้ ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อคุณต้องดู ปล่อยแอปเปิลออกไปก่อน อันนี้ต้องใช้ตัวเร็ว โอ้ย บอสมาแล้ว เย็น เฮ้ย เมื่อกี้ได้แล้วนะ มา อันนี้มีหน้าคนใหญ่ๆ เมื่อไรมันจะตายสักที เต็มเลเวล เรียบร้อย วิตามินเอ เราจะมาเลือกด่านต่อไป ต่อไปน่าจะเป็นด่านที่สามศัตรูก็น่าจะเหมือนเดิมทุกด่านตั้งแต่ที่เราเล่นมา จะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เริ่มเลย ปล่อยไปเหมือนเดิม มาแล้วบอส ไปไป ทำไมชนะ ชนะแล้ว เย้ เอ ซี พี ยู ก็เล่นมาถึงสามเลเวลแล้ว โอเค น่าจะเล่นได้แค่สามด่าน เขาบอกว่า โอเค น่าจะเท่านี้แหละ ตอนนี้ก็ขอจะลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับท่านผู้ชม เย้